Thank you very much. Therefore, I declare draft decision 45 com 8b.41 adopted. Congratulations to Thailand on behalf of the entire committee.
ณ บัดนี้นะคะ เมืองโบราณ ศรีเทพได้รับ
Congratulations, you have a 2-minute statement.
การขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมจากยูเนสโกค่ะ
Thank you, Mr. Chair.
เสียงเฮดังลั่นพร้อมธงชาติไทยในมือของชาวอำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ ชูขึ้นโบกสะบัด ทันทีที่สิ้นเสียงประกาศจากยูเนสโก ให้เมืองโบราณศรีเทพเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรม
เดินทางทอดน่องท่องเที่ยว ดินหญ้าฟ้าเขียวอาถรรพ์ ถิ่นฐานบ้านเมืองดึกดำบรรพ์ คู่คันลุ่มดอนบึงบาง ทิ้งไว้แต่รอยเท้าเบาสบาย เอาไปแต่ภาพถ่ายบางอย่าง ไม่ปีนป่ายไม่จับต้องสองข้างทาง มองไกลๆกว้างๆอย่างเบาๆ เห็นความล้ำลึกดึกดำบรรพ์ ร้อยพันปีแล้วปีเล่า แปลงเป็นเพ้นพลังเพียงลำเพา มุ่งเข้าอนาคตงดงาม
ไฟยังไม่มี โอ้ดูซะก่อนดูซะก่อน คนดูมาจากไหน
โอเค ถ่ายแล้วนะ โอเค
ไม่ต้องอะ เหมือนภาษาโบราณนะมั้ง ครับผม ครับ ขึ้นใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ครับ ไม่เอา
เรียมโบราณศรีเทพ
เสาร์อาทิตย์จะมาไม่ไหวเนี่ย
อันนี้ถือว่าน้อยน้อยแล้วนะครับเนี่ย
เนี่ยนะ
ครับ เนี่ยครับเดี๋ยวไปด้านนี้
อันนี้เลย
ตั๋วไหมคะ เอาพ่อ พ่อ ถ่ายอยู่เนี่ย
นี่ว่า จุดพัก โบราณวัตถุเมืองโบราณศรีเทพตั้งอยู่ในเขตอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นเมืองโบราณขนาดใหญ่
สวัสดีนักท่องเที่ยวทุกคนนะครับ ในอำเภอศรีเทพเรานะครับ ได้รับมรดกโลก
ที่มีหลักฐานการอยู่อาศัยมาตั้งแต่สมัยยุคก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลาย
ที่แรกนะครับเขาคลังนอกนะครับ
จากหลักฐานทางโบราณคดีและงานศิลปกรรมที่มีอยู่แสดงให้เห็นว่า
นั่งจากรถนั่งจากนี่ไป 2 กิโลนะครับ นั่งจากนี่ไป 2 กิโลนะครับ
เมืองโบราณแห่งนี้
ต้องเอารถส่วนตัวโลกนะครับ
มีการรับเอาอารยธรรมจากภายนอกทั้งจากอินเดียเขมรและวัฒนธรรมทวารวดีแหล่งอื่นๆ
ที่แรกนะครับเขาคลังนอกนะครับ นั่งจากรถนั่งจากนี่ไป2 กิโลนะครับ
จนเมืองมีความเจริญรุ่งเรืองและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว
นั่งจากนี่ไป2กิโลนะครับ ต้องเอารถส่วนตัวไปเองนะครับ
ในพื้นที่ของเมืองโบราณศรีเทพมีโบราณสถานอยู่หลายแห่งจุดสำคัญคือ
ที่ที่สองคือที่นี่นะครับคือปางสีเทพ หรือเรียกอีกอย่างอุทยานประวัติศาสตร์สีเทพ
โบราณสถานเขาคลังในเป็นตัวอย่างของศาสนสถานในพุทธศาสนานิกายเถรวาทในวัฒนธรรมทวารวดีที่มีอายุอยู่ในราวพุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 13 ศิลปกรรมที่สำคัญของเขาคลังในได้แก่งานประดับประติมากรรมคนแบกรูปคนแคระรอบฐานเขาคลังในซึ่งมีลักษณะแตกต่างจากที่พบที่อื่นคือคนแบกไม่ได้มี7คนเพียงอย่างเดียว ยังมีเศียรเป็นรูปสัตว์เช่นสิงห์ช้างลิงและควายรวมถึงยังมีการแสดงสีหน้าที่แตกต่างกันออกไปด้วย
โบราณนะครับ มีอายุ 1,700 ปีนะครับ ที่กำลังจะผ่านนะครับ ด้านซ้ายมือเรานะครับ คือปางสีเทพนะครับ อายุ 900 ปีนะครับ อายุ 900 ปีนะครับ
โบราณสถานปรางศรีเทพเป็นโบราณสถานในสมัยศิลปะบาปวนนครวัดในวัฒนธรรมเขมร มีอายุราวปลายพุทธศตวรรษที่ 16 ถึงต้นพุทธศตวรรษที่ 17 ปรางประธานเป็นปราสาทหินขนาดใหญ่ตั้งอยู่บนฐานศิลาแลง ลักษณะของปรางสร้างด้วยอิฐและศิลาหันหน้าไปทางทิศตะวันตกสัมพันธ์กับที่ตั้งของเขาทมรรัตน์
จุดต่อไปนะครับ คือปางสองพี่น้องนะครับ ข้างหน้าเรานะครับ อายุ 900 ปีเหมือนกันครับ ฐานสูงสูงเป็นพี่นะครับ ฐานต่ำๆเป็นน้องนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดู
โบราณสถานปรางสองพี่น้อง ปราสาทประธานมีขนาดใหญ่กว่าปราสาททางด้านซ้าย ซึ่งที่ปราสาททางด้านซ้ายนั้น มีทับหลังที่มีจำหลักเป็นรูปพระอิศวรอุ้มนางปราวตี ประทับนั่งเหนือโคอสุภราช ซึ่งลักษณะของทับหลังและสันระดับกรอบประตูเป็นสิ่งกำหนดอายุของปรางซึ่งอยู่ในราวพุทธศตวรรษที่ 16 ถึง 17 เป็นศิลปะขอมแบบบาปวนต่อนครวัด
เดี๋ยวเราจะไปชม กระดูกช้างโบราณก่อนนะครับ และจะมาจอดรถตรง
อาคารหลุมขุดค้นทางโบราณคดีจัดแสดงโครงกระดูกมนุษย์และโครงกระดูกช้างที่ได้ขุดค้นทางโบราณคดีเมื่อพ.ศ. 2531 โอ้ 1,700 ปีนะเนี่ย ก่อนนครวัดกัมพูชาเลย นครวัดกัมพูชา900 ปี นี่ 1,700 เป็นอย่างน้อย ค้นนะจ๊ะ โน่นโน่นช้างอยู่โน่น โน่น ด้านนอกเมืองศรีเทพออกไปทางทิศเหนือราว 2 กิโลเมตร เป็นที่ตั้งของโบราณสถานเขาคลังนอก ตั้งขึ้นราวพุทธศตวรรษที่ 13 ถึง 14 เป็นเจดีย์ขนาดใหญ่ และมีองค์ประกอบทางสถาปัตยกรรมที่สมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่งในวัฒนธรรมทวารวดี ตัวฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสก่อด้วยศิลาแลง มีบันไดขึ้นทั้งสี่ทิศ ล้อมรอบด้วยเจดีย์บริวารประจำทิศสี่ด้านด้านละ3 ชั้น
แค่เขตของภู
โอ้โหเข้าต้นไม้เลย และทางทิศตะวันตกของโบราณศรีเทพห่างออกไปประมาณ 15 กิโลเมตร มีภูเขาสูงที่ชื่อว่าธมรรัตน์ และมีศาสนสถานสำคัญอยู่บนยอดเขา คือถ้ำเขาอมรรัตน์ ภายในถ้ำพบการสร้างประติมากรรมนูนต่ำ รูปพระพุทธรูป พระโพธิสัตว์ สถูป ธรรมจักร เป็นต้น
ชนชาติไทยไม่ได้มีการอพยพมาจากเทือกเขาอัลไตตามข้อมูลเก่า แต่มีการอยู่อาศัยสืบทอดมายาวนานนับพันปี